สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูพลอยสีเขียวกันนะคะ ถ้าเห็นสีเขียวจากสุรงเจม อย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นหยกนะคะ ลองดูนะคะ ห้า วงนี้ว่าวงไหนคือหยกเอ่ย คือจากวิดีโออาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูของจริงที่นี่นะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อหยกเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเนื้อที่ตันกว่านะคะ ถ้าเป็นมรกตเม็ดนี้เป็นมรกตนะคะ จุดเด่นของเขาคือเขียวและใสนะคะ เหมือนสไปซ์เลย วงนี้มีจุดเด่นที่เป็นตาแมวด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือมรกตนะคะ เห็นไหมคะ ความใสของเขา หยกมีใสบ้างไหม มีค่ะ แต่ใสของหยกก็ไม่เหมือนมรกตอยู่ดีค่ะ ค่ะ สามเม็ดนี้นะคะ ถ้ามาดูด้วยตาเนี่ยจะเห็นเลยค่ะว่าเม็ดนี้นะคะ ใสกว่าเพื่อนนะคะ ก็คือใกล้เคียง Emerald Jade เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบกันได้ที่นี่ค่ะ แล้วเราก็มาดูที่กำไลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกำไลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเห็นได้ในตลาดเยอะมากนะคะ แต่อยากให้ทุกคนนะคะซื้อกำไลด้วยความแบบมีสติก่อนอยากได้ อย่าดูแต่ราคา เพราะว่าตอนนี้มี treat เยอะมาก ถ้าเรารับการ treat ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเรารับไม่ได้ก็คือควรจะรู้หน่อย แล้วก็การ cert นะคะ ตอนนี้มันก็จะมีแลบแปลกๆออกมา อยากแนะนำให้ดูแลบที่ถูกต้องหน่อยว่า เฮ้ย นอกจากเขาเขียนว่าหยกแล้วนะคะ เขาควรจะบอกเราด้วยว่ามันธรรมชาติ no treat หรือว่ามันเป็นหยก type A ไหม เพราะ type A ก็คือไม่มีการ treat นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีการ treat มันก็จะเขียนขึ้นมาเลยค่ะ แต่ถ้ามัน treat ปุ๊บ มันก็จะเขียน ควรจะเขียนว่า dye jade นะคะ มี treat บ้าง หรือว่ามันมีเคลือบแว็ก มันต้อง คือแลบต้องทำหน้าที่ในการบอกเราว่ามันทำอะไรบ้าง ไม่ใช่แบบ jade เฉยๆแบบนี้ไม่ไม่ได้ค่ะ เพราะบางทีเนื้อเขาเป็น jade ก็จริง แต่เขามีการ treat อันนี้คือแถวบ้านเรียก เอิ่ม อาบน้ำค่ะ หยกอาบน้ำ ก็คือทั้งทำสีแล้วก็ทำให้มันมีแก้วๆ เห็นไหมคะ เทียบกับธรรมชาติแล้วอ่ะ มันจะดูต่างนะคะ อ่ะ อันนี้ธรรมชาติเช่นกันนะคะ ความใสจะต่าง อันนี้จะดูใสกว่ากันมากนะคะ แล้วก็สีก็จะเขียวสวยเลยค่ะ อันนี้คือทั้งทำสีแล้วก็อาบน้ำก็คือแบบว่าทำให้มันดูแก้วขึ้นนะคะ ค่ะ ราคามันก็จะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือซื้อแบบไหนก็ตามควรจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เราจะได้ซื้อในมูลค่าที่ถูกต้องค่ะค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะสับสนและก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วยังไงดี ควรจะเป็นอะไรนะคะ สามารถแวะมาที่สุรวงศ์เจมส์นะคะ มาปรึกษากันได้นะคะ เราจะบอกทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะ คือลูกค้าอยากได้อะไร เราแค่ต้องการให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ถูกต้องตรงไปตรงมานะคะ ค่ะ แล้วก็แวะเข้ามาสุรวงศ์เจมส์กันได้นะคะ